รักมาก
Big smile up here for me. Lovely. One more.
โอ้
So that's all good.
cute. โอ้ so cute อ๋อ
จุกหักเลย
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเม่น
แม่นอืมแม่น
เม่นนะ อ๋อ น้องชอบเล่นน้ำเคยเห็นนกเพนเพนกวินจริงๆไหม
ไม่อะ
โอ้ยโชคดีมากเลยที่ได้มาเห็นเนี่ย ชอบไหม น่ารักเนาะ แต่ที่กรุงเทพอะมันจะเป็นแบบตัวใหญ่มาเลี้ยงนะ แต่อันเนี้ยมันเป็นตัวเล็กน่ารักมาก ดูดิ น่ารักมาก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องของ Mary Infinity Channel ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้เหมือนเมย์อยู่ในป่าใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ที่สวนสัตว์แบบเปิดนะคะ เราสามารถเข้ามาเลี้ยงน้องจิงโจ้น้องตัวเล็กๆได้เลยโอ้ยป้อนป้อนจับมืออะเทเทใส่มือแล้วก็ให้มันกินอย่างเงี้ยอ๋อน่ารักมากเลย Hello how are you Hello สวัสดีค่ะ ทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็ดอะไรก็ไม่รู้ นกห่าน
ไม่เคยเห็นนะ
เราไม่เคยเห็นเหรอ คนคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราอ่ะ ซื้อบัตรไปถ่ายรูปกับโคอาล่านะคะ เราจะพาน้องแกรนไปถ่ายรูปนะคะ น้องโคอาล่าก็จะอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคน ตัวเล็กๆ เห็นไหมเห็นชัดไหม ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายใกล้ๆเนาะ น่ารักมาก
Big smile up here for me. Lovely. One more.
โอ้
So that's all good.
cute.
Beautiful smile for me. Lovely. One more.
หลังจากที่เราถ่ายรูปนะคะ เราก็จะมารอรูปตรงนี้
Here's your photo.
Photo? Yep.
So for each of your photos, there's gonna be a colored code at the bottom of it when you lift it up, and you just follow the instructions here on the back to get them online.
Okay, yep. Thank you.
ฮัลโหล
น้องจิงโจ้อะเอาน้องไม่สนใจเรา ได้แล้ว ได้รูปแล้ว เอาไปเลย อันนี้เป็นไม่ใช่เรียกว่าจิงโจ้นะคะแต่ว่าเหมือนจิงโจ้
มันจับได้ไหมอะ
จับได้จับได้รูปหลัง น้องน่ารักมาก จิงโจ้ตัวเล็กนะ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ แต่น้องเป็นแบบจิงโจ้แต่พันธุ์เล็กนะคะอ้าวอันนี้เขาเรียกว่าเตียวเฮียเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ มันไม่กิน เดี๋ยวมันฉกมือเด้อ อันนี้นะคะ นกแก้วทุกคน นกแก้วอ่ะเต็มเลย เมย์จะพาเข้าไปดูใกล้ๆ
เดี๋ยวเขาไปจับน้องแก้ว
อันนี้คือนกแก้วทางนั้นเลยนะ โอ้โอ้ so cute อ๋อ
จุกหักเลย
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเม่น
แม่นอืมแม่น
เม่นนะ อ๋อ That that is fish.
Fish?
Oh.
No, it is um meat.
Oh, meat.
Minced meat blended up with egg to make it stick together.
Yeah, I see, I see.
And it's their favorite food.
Wow. อ๋อ น้องกำลังเดินมา น่ารักมากเลยทุกคน
ทึงทึงทึง
Oh, so cute.
ดุกดิกดุกดิก
อันนี้นกอะไรนะ
นกพิราบ
พิราบเหรอ จริงเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมมันมีตรงจมูกอย่างนั้นนะ
ก็นกพิราบมันก็มีแบบนั้นแหละ
เอ้าเหรอ โอ้ยฉันไม่ค่อยรู้เรื่องนกเลย นกพิราบมันต้องเป็นสีขาวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ เห็นเห็นไงแต่ก่อนดูหนังพระเยซูไง <laughs> เราเห็นเขาปล่อยนกพิราบออกไปนกพิราบเป็นสีขาวไง น้องชอบเล่นน้ำเคยเห็นนกเพนเพนกวินจริงๆไหม
ไม่อะ
โอ้ยโชคดีมากเลยที่ได้มาเห็นเนี่ย ชอบไหมน่ารักเนาะแต่ที่กรุงเทพอ่ะมันจะเป็นแบบตัวใหญ่มาเลี้ยงนะแต่อันเนี้ยมันเป็นตัวเล็กน่ารักมากดูดิน่ารักมากอ๋อน้องน่ารักเนาะทุกคนคะแกรนกำลังมองหานะคะว่าสัตว์ชนิดที่อยู่ในนี้มันเป็นสัตว์อะไรนะคะ แต่ว่ามันไปหลบแล้วอ่ะ คนน่าจะมาเยอะแล้วก็มันเข้าไปหลบนะคะ เอ้ามันเป็นหมีทุกคน มันบอกว่าเราอ่ะน่ารักนะ แต่ว่าอย่าเอามือเข้าใกล้ เพราะว่าเราอาจจะกัดมือคุณได้นะคะ ตลกมากเลย น่ารัก อ่าไม่เห็นตัวหมีก็ดูรูปหมีไปก่อนละกัน น้องแกรนก็มองหาน้องหมีอยู่นะคะ เราต้องมาดูตอนที่เขาเอาอาหารมาให้อะน้องไม่กิน อันนั้นสำหรับแคนการูเฉยๆ น้องกิน tomato นู่น เห็นไหม อาหารของน้องมะเขือเทศนะคะ เต็มเลย อุ้ยน้องรักสุขภาพน้องกินแต่มะเขือเทศ อันนี้คือนกกระยางของแท้ใช่ไหม
อุ้ยรังโคตรใหญ่เฮ้ยจิงโจ้นี่น่ารักกว่าเยอะ
อ๋อจิงโจ้ตัวนี้น่ารักมันจะกัดเราหรือเปล่าระวังนะอ๋อ อันนี้น่าจะฟังแหลมอ่ะเธอเขาก็เลยให้อยู่ข้างในเขาก็เลยไม่ให้ออกมาไง เข้าใจปะน่าจะอันตรายอ่ะ
ตาดี เหมือนสัตว์อายไลเนอร์เลย
<laughs> ทุกคนแกรนบอกว่าตาน้องนี่เหมือนแบบทาอายไลเนอร์เลยนะคะ แล้วก็แต่งขอบตาอะไรอย่างนี้ ทำไมเขาขังจิงโจ้พันธุ์นี้เนาะ สวยมากเลย
เฮ้ยเพิ่งเห็นมีน้องเคด้วยน้องเคเฮ้ยน้องเคตัวใหญ่โหน้องเป็นงูอะไรไม่รู้โหโอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> น้องโยกหัวด้วย โยกหัว โยกหัว เฮ้ย มันเป็นตัวอะไร มีมีทรายให้เขาด้วย เขาอยู่ทรายอ่ะ ยื้อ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  น้องงูอยู่ไหน น้องงูอยู่ไหน โอ้น้องอยู่นี่ โอ้ เนียนเขาเนียน น้องงีบอยู่น้องเป็นตัวอะไรอ่ะจิ้งเหลนเหรอ จิ้งเหลนทะเลทรายเหรอ เฮ้ยน้องสวย ยำยำยำ <laughs> ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไร ไม่เคยเห็นเลย หางดุกดิกดุกดิกหางสั้นมาก ข้าอยากกินแก <laughs> น้องหลาม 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 ยูเฮ้ยตัวนี้แปลกๆหัวสั้นๆตัวนี้มีงอนไก่ด้วยมีงอนไก่ด้วย ดูน้องดิน้องมีงอนไก่ ตู้กระดูกงูเลย เอ้าหมดแล้ว แล้วตู้งูก็หมดแล้วไม่มีแล้วไปดูที่อื่นต่อดีกว่า หมาอะไรอะหมาบ้านเหรอ แต่เขาเอาหมาบ้านมาโชว์อะ เอ๊ะ มันหมาบ้านเลย แต่น้องสวย <laughs> โอ้น้องเคของเราโอ้ น้องอาปากด้วย
หลังจากที่เราเดินรอบๆสวนสัตว์เสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่เขาซื้อของฝากค่ะทุกคน มีเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ น้องจิงโจ้ น้องแคนการู น่ารักมาก ถ้ากลับไทยนะอยากซื้อไปฝากคนที่ไทย ตัวนี้ราคา สี่สิบสอง ดอลนะคะทุกคน ของฝากเยอะแยะเลย ตัวนี้ สิบเก้า ดอลค่ะ แกรนจะซื้อตัวหนึ่งนะคะ เป็นพวงกุญแจนะคะ มีซิปให้ด้วยเผื่อเก็บเหรียญบาท อันนี้ไงหมีนี้ก็มี เออหมีก็มี ตัวนี้ก็น่ารักแต่มันอ้วนๆอ่ะ เวลาใส่ในกระเป๋าแล้วแบบ แล้วแต่เลย
ไอตัวที่เราจับ
เลือกเลย เออซื้อสักตัวไหม อันนั้นแหละ มีน้องแพนกวินด้วย น้องน่ารัก จ้อจ้อจ้อลิงอย่างเงี้ยที่ไทยก็มี ถูกด้วย
ใช่
นี่นี่หมีโคอาล่าค่ะ ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบเก้าค่ะ อยากได้เอาไปไว้ข้างนอกบ้านอ่ะ หาซื้อตั้งนานนะไม่มีเลย เพราะว่านกมันชอบมาขี้ไงเธอ ทุกคนจะเห็นนะคะว่ามีเยอะมากเบไม่สามารถถ่าย ทุกตัวทุกอย่างทุกชนิดให้ดูได้นะคะ มันมีตั้งแต่หนังสือไปจนตุ๊กตาไปจนเสื้อผ้านะคะ ที่เป็นของสัตว์สัตว์เนี้ย นี่แล้วมันก็มีโปสการ์ดด้วยนะคะทุกคน มีหมดเลยค่ะ ทุกคนคะ คลิปนี้ก็เมย์กับอ๋อแกรนก็พามาแค่นี้นะคะ เมย์ก็ได้งูตัวหนึ่งกลับบ้านนะคะ แล้วก็แกรนก็ได้
กระเป๋า
กระเป๋านะคะ กับพวงกุญแจเนาะเป็นที่ห้อยพวงกุญแจนะคะ
ที่ห้อย รวมกัน
แล้วก็เป็นกระเป๋าใส่เหรียญด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย